กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภผู้แทนราษฎรนครราชสีมา พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด มาเขตอำเภอปากช่องสร้างความเดือดร้อน เจ็บปวดใจให้กับพี่น้องประชาชนคนปากช่องมากเพราะ บางครอบครัวพ่อตายแม่ป่วยลูกถูกกักตัว ไม่มีข้าวจะกิน รายได้ก็ไม่มี ผมจึงนำเรียนท่านประธานผ่านไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้จัดสรรงบประมาณมาชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนทั่วถึงเพียงพอให้กับพี่น้องประชาชนคนปากช่องด้วยครับ ท่านประธานครับที่ผ่านมานั้นพี่น้องประชาชนคนปากช่องมีเสียงร้องไห้ มีคราบน้ำตามีความสิ้นหวังในชีวิต ต้องการความช่วยเหลือก็มีแต่เพียง มูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานและหน่วยงานเอกชนทั้งหลายที่รวมใจกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนฝากกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ อันหนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์นั้นครับท่านประธาน ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลอสมผู้ช่วยผู้ใหญ่กำนันอบต ได้ยืนเคียงใจ คู่ร่างกายดูแลพี่น้องประชาชนอย่างไม่ทอดทิ้งผมต้องการให้ท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ขึ้นเงินเดือนหรือค่าชดเชย ให้กับ บุคลากรคนเหล่านี้เป็นขวัญกำลังใจครับ ตลอดทั้งพี่น้องประชาชนอำเภอปากช่องนั้นถนนพังเยอะถนนหมู่เจ็ดบ้านกลางดงตำบลเสมามงคลถนนสายสามศูนย์หนึ่งเจ็ดหมู่เจ็ดบ้านสายชนวนเชื่อมต่อไปยังบ้านหลังเขาตำบลจันทึก ถนนหมู่ห้าบ้านวังเพิ่มตำบลพญาเย็นและตำบลพญาเย็นหมู่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสี่ ตลอดทั้งตำบลหนองสาหร่ายครับ ถนนเสียหายมากไม่ว่าจะเป็นหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่หกหมู่สิบห้าหมู่สิบสามหมู่แปด ถนนพังชำรุดเสียหายมากผ่านท่านประธานครับขอได้โปรดช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนอำเภอปากช่องจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือด้วยขอบคุณครับ